สวัสดีครับ ต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมช่องคนไทโคกกาละจักรครับ มื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อครับพี่น้อง นะครับผม พายุมาก็บ่จักดอก <laughs> นะครับ ฝนสิมาทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับพี่น้องครับ เบิดมื้อโลดครับตั้งแต่เช้านะครับ ตอนนี้ยามมื้อแลงครับผม พาพี่น้องมาเลาะท่งยามมื้อแลงนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศช่วง ฝนตกนะครับ ตอนนี้กำลังตกอยู่นะครับผม บรรยากาศอยู่ท่งอยู่ท่ายามมื้อแลงนะครับ ฝนตกนะครับ เสียงกบ เสียงเขียด เสียงอึ่งฮ้องนะครับผม เป็นบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติอยู่ ให้พี่น้องได้เบิ่ง <laughs> ชมบรรยากาศนะครับผม แถวนี้ก็มีแต่ต้นไม้ป่าไม้นะครับ แต่ก่อนก็ได้เนาะนะครับ ซาวใหม่นะครับ หญ้ากับข้าวก็ส่ำๆกันโลดครับพี่น้อง <laughs> บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่ง แม่นพายุเข้าหรือไหนดอกนะครับ อันคือบ่ได้ยินข่าวว่าพายุเข้านะครับ แต่ว่าเป็นตกเบิดมื้อมื้อนี้ ลมก็แฮงครับพี่น้อง พี่น้องก็สิได้ยินเสียงลมเด้อครับ <laughs> นะครับ ลมแฮง เสียงเขียดน้อย เสียงเขียดอีโม่ เขียดอึ่งหมู่นั่นนะครับ เขียดคาค่ำเนาะนะครับ ฮ้องแตกสวดๆอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นตาออนซอนหลายนะครับ มีน้ำแหน่ขึ้นมาแล้วล่ะครับพี่น้องครับ น้ำขึ้นมาหลายเติบแล้วนะครับ เพียงขาแข้งแล้วล่ะนะครับผม อันนี้คือบรรยากาศไฮ่ลุ่ม <laughs> ให้พี่น้องได้เบิ่งแถวๆทางลุ่มเด้อครับพี่น้องครับ พี่น้องสิได้เห็นทางฟ้านะครับ สิมีสายฝนนะครับผม สายฝน กำลังโปรยปรายมานะครับ เมฆขาวๆเทาๆนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ อันนี้คือบรรยากาศสดๆเลย <laughs> ให้พี่น้องได้เบิ่งตอนนี้นะครับผม ไฮ่นาไฮ่นี่ก็ประมาณ 5-6 ไร่แหละครับ <laughs> ข้าวหนาปึกเอาโลดตอนนี้นะครับ น้ำมีนะครับผม มีแฮงหลายเติบนะครับ พาพี่น้องเลาะเบิ่งนะครับ เสียงเขียด เขียดบักแอน้อยบ่วันนี้มันฮ้องนี่ บ่เห็นโตเด้ครับ <laughs> มันหกหลาย หญ้าหลายนะครับพี่น้อง <laughs> หญ้าหลาย <laughs> ได้ยินแต่เสียงเอานะครับ แต่ว่าคันสิมาไต่กลางคืนคือสิเห็นอยู่ดอกคือนะครับ นี่เป็นเดิ่นเป็นเดิ่นนี่คือหม่องผมตัดหญ้า <laughs> ตัดหญ้าไปให้งัวนะครับผม เป็นเดิ่นนะครับ ว่าน้ำมาแล้วล่ะเนาะนะครับ น้ำมาแล้ว ก็จักหน่อยก็โป่งขึ้นมาแล้วครับ ข้าวนะครับ บ่ตายดอกนะครับ ให้มาโลดน้ำ ย้านแต่บ่มาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับผม ฝนตกแต่เช้าฮอดค่ำปั๊บเลยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ ทางยโสธรนะครับ <laughs> บรรยากาศอยู่ท่งอยู่ท่านะครับ ดีมากๆ เลยนะครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดกระดิ่งให้ผมแหน่เด้อนะครับผม เป็นกำลังแรงใจให้กัน <laughs> นะฮะ ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศทางนี้เนาะ นะครับ น้ำหลายแล้วครับ น้ำขึ้นมาแล้วนะครับ ก็สิเต็มที่แล้วล่ะบาดนี้ ว่าแต่คันแทบ่ขาดนะพี่น้องเนาะ <laughs> แต่ว่าซุปีขาดซุปีครับพี่น้อง <laughs> คันแทนี่ ไฮ่นี่มันใหญ่นะครับ มันรับน้ำบ่ได้นะครับ แต่ว่าก็ใส่ท่อไว้แล้วล่ะ สองท่อ สามท่อนะครับ พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศเนาะ โอ้ ลมแฮงครับพี่น้องเอ้ยนะครับ มาปลายไม้นะครับ ส้นเสี้ยน ส้นเสี้ยนแล้วนะครับผม ลมแฮงนะครับช่วงนี้ <laughs> มาทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ คิดว่าคือสิทั่วถึงอยู่นะครับ มื้อนี้เป็นมื้อเข้าพรรษาเนาะพี่น้องเนาะ นะฮะ <laughs> อันนี้คือบรรยากาศทางทิศตะวันออกนะครับ ทิศทางตะวันออกนะครับพี่น้อง ฟ้าปกมืดครึ้มไปด้วยเมฆหมอกนะครับ เมฆฝนนะครับผม สายฝนนะฮะ ซึ่งมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตก ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ จากทิศตะวันตกเฉียงใต้มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับผม เบิ่งบรรยากาศเทิงฟ้านะครับ <laughs> เมฆไหลเลียนๆ ไปเนาะพี่น้องเนาะ เสียงกบเสียงเขียดแซวแซวอยู่ครับผม ไฮ่นี่ตัดแล้วล่ะครับนี่ ไฮ่นี่นะครับ กำลังเกิดนะครับ น้ำมาพอดีเนาะพี่น้อง พอดีครับ น้ำมาตัดแล้ว น้ำมาปั๊บ หญ้ามันก็สิตายนะครับ ข้าวก็สิขึ้นมาละบาดนี้ <laughs> จักมันฮ้องอยู่ไสดอก เขียดน้อยก็ได้นะครับ เขียดบักแอน้อย <laughs> นะฮะ แต่ว่าเสียงฮ้องแตกสวดๆ อยู่เด้ ต้นข้าวกำลังพิลีปะล่อนะครับ พอดีเลยนะครับ น้ำมาละ ต้นข้าวก็สิแทรกน้ำขึ้นมานะครับ แต่ว่าหญ้าบ่ทันข้าวเนาะพี่น้องเนาะ หญ้าบ่ทันข้าวมันก็สิตายนะครับ นี่คือผลดีช่วงเฮาตัดก่อนนะครับ ตัดก่อนฝนมานะครับผม ถ้าหากว่าเฮาตัดช่วงฝนมานะฮะ มันก็สิเฮ็ดให้หญ้านี่ตายนะครับ หญ้าตาย แล้วก็ข้าวมันก็สิแทรกขึ้นมานะครับ ข้าวแทรกขึ้นมาไวกว่าหญ้าอยู่นะครับ ก็สิมีแต่ต้นข้าวละบาดนี้เนาะนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าแล้งปุ๊บเนี่ย ตัดแล้วแล้งปุ๊บเนี่ย ครับ จักหญ้าจักข้าวมาคือเก่าแล้วครับพี่น้อง <laughs> ถ้ามันแล้งเนาะนะครับ คือปีกายนี่แล้งคักนะครับผม ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อนะครับ ที่กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ผู้ข้าหมวดวุฒินะครับ กดกระดิ่ง เป็นกำลังแรงใจให้กันมาโดยตลอดเนาะพี่น้องเนาะนะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ให้พี่น้องโชคดีมีความสุขครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ